ขอนำคุณผู้ชมมารับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับวันนี้เรามากันที่สนามลีโอสเตเดียมครับเป็นเกมระหว่างเจ้าบ้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้ครับเกมพรุ่งนี้มีคุณเกริกเกตแก้ววิมลและผมชิตพลทรัพย์ขำทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับอาจจะลุ้นสามแต้มจะเป็นของฝั่งไหนเกมเริ่มครับ ทางฝั่งของสมุทรปราการครับได้ เขี่ยเริ่มเกมก่อนแล้วพลิกได้ทันทีนะครับฝั่งขวาขึ้นมาของเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์แต่งดีครับว่างแล้วเปิดมาเน้นๆลูกนี้มงเต็มๆครับเรียบร้อยครับโอกาสบุกโหนแรกของสมุทรปราการครับนำตั้งแต่สามนาทีแรกเท่านั้นเองแล้วก็เป็นนักเตะเก่า บี จี ด้วยนะครับจากกฤษลาภตระกูล
รับบอล มาแล้วก็เปิดมาให้กับทางจากกิจลาดตระกูลครับ ดูกันอีกครั้งครับ ล็อกแล้วรอเหลี่ยมตรงกลางเลยครับสุดท้ายเทคมาแต่ไกลครับทาง จากกิจครับ ลูกนี้ถือว่าโหม่งดีมากครับ จังหวะที่สันติภาพเองก็เหม่อเหมือนกันนะครับพยายามจะวิ่งเข้าไปสกัดแต่ว่าไม่ทันแล้วครับ โหม่งแบบเต็มศีรษะคนเดียวแล้วสะบัดหนีทางฉัตรชัยด้วยครับ
สารัตแทงเข้ามาตรงกลางเลยครับจับแล้วพลิกยิงมาลูกนี้ทำสวยนะครับแต่ว่ายังโด่งไปนิดเดียวครับเจนรบ
ลูกนี้ถือว่าใช้โอกาสเยี่ยมมากครับโดนบีบเข้ามาเนี่ยมองหาเพื่อนออกบอลไม่ได้แล้วครับพลิกแล้วเข้าซ้ายแต่ว่ายิงได้ดีครับ จังหวะซัดของเจนรบสำเภาดีครับ บอลข้ามคานออกไปครับ
สวยครับดีดออกไปที่สารัต มีเวลาครับแล้วหยอดมาแบบเน้นๆทางเสาสองเอ้าโหบอลตกใส่คานเฉยเลยเลยเกือบเข้าเหมือนกันนะครับโอ้ลูกนี้ปฏิวัติปัดไม่ถึงแล้วด้วย
จังหวะหยอดดูเหมือนจะลึกไปแล้วครับแต่ว่ามีจังหวะลูกติดไซด์ด้วยครับไซด์ลึกแล้ว ตกบนคานเลยครับ ถือว่าได้ลุ้นครับ
แต่ก็พยายามเช็คแล้วนะครับปฏิวัติ ทิติพันธ์ข้ามโตติซัดเลยครับโอ้โหสุดยอดครับมาเล่นเป็นเสาสองเห็นเห็นนั่นแหละครับบอลตกพื้นแล้วก็หายเลยครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้สำเร็จครับ
จังหวะนี้ครับลูกสูตรครับของบีจีปทุมครับกำแพงนี่ยืนกัน หกคนครับแต่ว่าดูครับ ยิงหนีกำแพงแล้วตกพื้นด้วยครับ ธิติพันธ์วิ่งหลอกโตติแถวสองมาแล้ว พอดีเป๊ะเลยครับ พยายามพุ่งสุดปลายมือแล้วครับทางปฏิวัติคำใหม่ครับ แต่ว่าไม่ทันจริงๆนะครับบอลนี่มันเสียบมุมมากๆครับ
วิกเตอร์ค้ำมาอยู่ครับบอลล้นออกมาที่ตุนเยส ตุนเยสพลิกแล้วเปิดย้ำกลับมาอีกทีเสาสองลูกนี้กดมาเฉียวเสาไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเจนรบ
มีโอกาสได้โขกเน้นๆเลยครับโอ้โหจังหวะลูกเปิดของตุนเยสครับจังหวะที่เขาได้ทำเกมบุกนี่เปิดดีสองครั้งแล้วนะครับซ้ายลึกเข้ามาเสาสองแล้วโป่งลูกนี้ตอน หลุดเสาไปนิดเดียว นี่เป็นจังหวะลุ้นประตูครับชาววัดยิงไปฉลับศีรษะของพีรดลนะครับบอลไปชนข้าง
เป่าจบครึ่งแรกไปเลยนะครับเกม บี จี กับสมุทรปราการเสมออยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ครับ
รบเจนรบจี้เข้าหาอาริสแล้วเจนรบมาจะปั่นเสาสองครับลูกนี้ก็ยังโด่งไปหน่อยเดียว
ลูกนี้ยิงด้วยความมั่นใจเลยนะครับบอลนี่มันฮุกช้าไปหน่อยครับ โอ้จังหวะที่ ฉีกตัวเองไปหาพื้นที่ครับลากตัดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ถือว่าได้ลุ้นเลยครับ
ภาพ ไปที่โตติ คืนสันติภาพ จับแล้วเปิดยัดเข้ามาอีกทีนึงยังปัดได้ปฏิวัติโดนยิงซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกรอบโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าข้ามคานครับจจ่อของธิติพันธ์ลูกนี้
ปองสุวรรณครับซ้ายยัดให้กับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ดูจังหวะนี้เริ่มก่อนนะครับ สันติภาพจันทร์ก่อนเปิดมาปฏิวัติคำไหมปัดมาเข้าทางสหรัฐยัดเข้าไปให้ธิติพันธ์ครับแล้วก็ยิงโอ้โหเหลือเหลือเชื่อครับ มาพยายามจะเอาให้เข้าตรงๆเลยครับแต่ว่า วางเท้าหนาไปหน่อยครับ
บีจีโต้ย้อนมาทางเดิมเลยโอ้โหลูกนี้นี่ ตัดเด็ดขาดครับแล้วใครเป็นคนเสียบจักรพันธ์เหลืองสองเลยครับ โอ้เหลือสิบคนครับสมุทรปราการ
โดนใบเหลืองแรกไปในครึ่งเวลาแรกนะครับจากพันธ์ไพสุวรรณครับจังหวะเบิ้ลเร็วมาครับของชวัฒน์วีรชาตินะครับให้กับเจโรสสัมภาวดีสปีดมาเต็มที่แล้วโอ้โห จักรพันธ์มาแบบวิ่งหน้าตั้งเลยครับแล้วเบรกไม่อยู่ครับ
ตุนเยสขึ้นมาใหม่ ตุนเยสเปิดเองเลยครับบอลโค้งไปสวยแต่ว่ายังโดนมงสกัดออกมาได้จากเอเนสโตชวัตจะกระดกลุยเข้าไปโอ้โหอาริสมาลูกนี้กลายเป็นฝ่ายได้ฟาวนะครับแต่คนเจ็บคือชวัต
จังหวะที่แตะบอลกระโดดข้ามหัวไปแล้วครับ ต่างคนก็ต่างมองที่บอลครับ แต่อลิสถึงบอลก่อนนะครับ และชาววัดนี่ก็ชาร์จเข้ามา
มุมจากด้านมุมจากด้านด้านมุมไกลตรงนี้ก็จะได้เห็นว่าเข้าเส้นกรอบไปโทษไปแล้วส่วนมุมใกล้ก็ต้องดูแนวขวางนะครับแบบนี้ครับ ว่าโดนหรือไม่โดน ถ้าโดนบอลก่อนอาริสได้ฟาวล์ถ้าไม่โดนบอลเลยครับเสียจุดโทษครับ
อืมบรสิน ให้ใบเหลืองด้วยนะครับ
จดจุดนานครับวิกเตอร์ พร้อมแล้วก็ใส่ได้เลยครับโอ้โหยิงได้เยือกเย็นเหลือเกินนะครับหยอดกลางประตูนิ่มๆครับให้ปฏิวัติหลงไปคนละทาง
เอาละครับสกอร์เป็น บีจี ปทุมนะครับ พลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่หกสิบเก้าครับ เกมนี้พลิกสนุกเลยครับวันนี้ครับและยิงแบบใจเย็นด้วยนะครับ ลูกยิงของลิเตอร์คาโดโซ วิ่งมาทำท่าเหมือนจะยิงซ้ายครับแต่ยิงไปทางขวาครับ ประตูที่ห้าของเขาในฤดูกาลนี้ครับ
สหรัฐ เข้าในมาครับโตติแต่งเข้าขวาล็อกซ้าย ขวาอีกทีหนึ่ง ธิติพันธ์ซัดเลยครับโอ้ยิงสวยมากแต่ปฏิวัติยืนถูกตำแหน่งพอดีพอดีครับ
อืมจังหวะนี้ครับ ว่าอุจังหวะที่โตติ พลิกบอลให้กับธิติพันธ์นะครับแต่จังหวะแรกดูเหมือนกระดอนครับแต่ว่าไปเข้าเหลี่ยมขวาแล้วโอ้โหยิงแบบติดไซด์ด้วยครับขาหลังเลยครับ
เอ้าเล่นเร็วมาตีเสมอได้เลยครับโอ้ลูกนี้นี่ชาร์จโล่งกลางประตูครับทางชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์
โอ้โหมาจังหวะเล่นเร็วครับเอาละครับตีเสมอได้นาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับทางฝั่งของสมุทรปราการครับ ดูกันอีกครั้งครับ งัดมา เจริญศักดิ์แตะมาแล้วโอ้โหเล่นเร็วมากครับเล่นกันสามจังหวะเลยครับ พิรดลเจริญศักดิ์แล้วก็มาที่ชยาวัฒน์ครับดูครับแปะแล้วโอ้โหคนคนเดียวนะครับแต่ว่ามีแนวรับบีจียืนอยู่สามคนเอาไม่อยู่ครับ อืม
ลงตัวมากครับโอ้โหสไตล์แข็งแกร่งครับลงมา ช่วยลุ้น หาประตูอีกรอบนะครับโตเตะเตะมุมโค้งไปเสาสองมงยัดลูกนี้สกัดจากเส้นผู้ตัดสินบอกว่าเข้าแล้วครับ โอ้ขออภัยครับบอกว่าฟาวนะครับโอ้ฟาวปฏิวัตินะครับ ปรีเข้ามาเลยลูกนี้
ดูครับจากจังหวะเตะมุมโตตีเปิดครอสลึกเข้าไปแล้วอืม
อืม ก็ไม่ไม่ชัดเจนนะว่าเดี๋ยวต้องดูหลายๆมุมว่า ควรจะเป็นลูกฟาวหรือเปล่า ก็ไม่ได้มีแขนไปค้ำไปกดอะไรนะครับศิโรจน์แล้วปักหลักอยู่ตรงนั้นแต่แรกอยู่แล้วนะครับเข้าถึงบอลพร้อมๆกัน โอ้โหแล้วก็เป่าจบเลยครับครบห้านาทีครับเป็นอันว่าสถิติของ บี จี ที่ชนะมาติดต่อกันก็หยุดอยู่ที่เกมนี้ในเกมนี้พวกเขาได้เปรียบด้วยนะครับสุดท้ายแล้วทำได้แค่เสมอกับสมุทรปราการไปสองต่อสอง